ประวัติอีจุนกินักแสดงชาวเกาหลีใต้ อีจุนกิเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปีคริสตศักราช 1982 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2525 อีจุนกิเกิดที่ปูซานเกาหลีใต้ เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง 178 เซนติเมตร มีเลือดกรุ๊ปบี อีจุนกิจบการศึกษาจาก Seoul Arts University ในสาขาการแสดง อีจุนกิเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนายแบบเสื้อผ้าแบรนด์โซเบสิกในปี 2001 ในปี 2003 เขาก็เริ่มมีผลงานละครโทรทัศน์จากซีรีส์เรื่อง Non-Stop Season 4 ปี 2004 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Star Echo และในปีเดียวกันนี้เองเขาก็เริ่มมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่อง Flying Boy ในปี 2005 อีจุนกิมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง King and the Clown เรื่องนี้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากขึ้น และในปีเดียวกันนี้ก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง My Girl ในปี 2006 มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Fly Daddy Fly ปี 2007 ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Virgin Snow และซีรีส์เรื่อง Time Between Dog Wolf ปี 2008 มีผลงานซีรีส์เรื่องอิลจิแมวีรบุรุษจอมโจร เรื่องนี้ถือเป็นซีรีส์แนวพีเรียดเรื่องแรกของอีจุนกิเลยค่ะ ปี 2009 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Hero และในปี 2012 เขาก็มีผลงานซีรีส์เรื่องอรังผู้สาวรักนิรันดร์ ปี 2013 ซีรีส์เรื่อง Two Weeks ปี 2014 ซีรีส์เรื่องกันนำอินโจซอน ปี 2015 ผลงานซีรีส์เรื่อง Scholar Who Walks the Night และในปี 2016 เขาก็มีผลงานซีรีส์ดังเรื่อง Moon Lover ข้ามมิติลิขิตสวรรค์ เป็นซีรีส์แนวอิงประวัติศาสตร์โรแมนติกแฟนตาซี ในปีเดียวกันนี้เองก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Never Say Goodbye ปี 2017 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Criminal Minds และผลงานภาพยนตร์เรื่อง Resident Evil The Final Chapter ปี 2018 มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Lawless Lawyer ปี 2020 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Flower of Evil เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวสืบสวนดราม่าแล้วก็น่าติดตามมากๆนะคะ มีฉายใน Netflix ด้วยนะคะ ปี 2022 อีจุนกิมีผลงานซีรีส์เรื่อง Again My Life อีจุนกิเป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง และยังได้รับรางวัลจากการแสดงมาแล้วหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีผลงานเพลง ผลงานมิวสิกวิดีโอ และยังเคยแสดงละครเวทีด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถเลยทีเดียว ปัจจุบันอีจุนกิเป็นนักแสดงในสังกัดนามูแอคเตอร์ ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้กับอีจุนกิในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ